ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเนาะก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ งวด ถัดไปให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือ คลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันเนาะเนื่องจากว่า เป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวัน พฤหัสเนาะพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกแปดนะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับสูตรที่ลุงตุ๊กลุงตั่นให้ไปก็ถือว่า สายวิ่งสายรูดก็ยังไม่พลาดเนาะยังโชคโชคดีเหมือนเดิมเนาะ ตัวเลขที่ลุงตั่นให้ไปนี่ก็ มาหนึ่งตัวเนาะก็คือ เจ็ดนะครับเจ็ดมาที่หลัก หลักหน่วยเนาะ หลักหน่วยบนนะครับ ก็เป็นตัวเลขตัวเดียว ที่มีในตารางแล้ว ก็มาเข้ากับ หลักหน่วยนะครับ หลายท่านก็ คงโชคดีกันเนาะนำไป เป็นตัววิ่งตัวหรือตัวรูดนะครับ ส่วน งวดประจำวัน วันพฤหัสเนาะวันพฤหัสก็ ไปติดตามกันเนาะว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะมาดูแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกแปดนะครับในการวิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมนะครับลุงตั่นก็ ยังใช้รูปแบบนะครับหรือว่า ตารางวางตัวเลขนะครับที่เคยใช้มานานนะครับ ก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับรวมถึง การใช้หลักการในการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เนาะ ก็ก็ยังใช้ สูตรเดิมหรือว่าหลักการเดิมนะครับ เนื่องจากว่าตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์เนาะในแต่ละงวดที่ผ่านมาที่เอามาวางใน ตารางให้พี่น้องได้รับชมเนี่ยก็ถือว่า ยังเดินดีมาโดยตลอดนะครับ เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับมากกว่า สิบกว่างวดแล้วเนาะ ก็ถือว่าท่านที่นำไปลุ้นเนาะ โดยเฉพาะสายวิ่งสายรูดเนี่ยก็ยังคง โชคดีกันอย่างต่อเนื่องกันอยู่นะครับ งวด ที่ผ่านมาก็ยังมาเนาะ ยังมาที่ ตำแหน่งที่ท่านนำไปลุ้นได้นะครับ วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ สามตัวบนนอย วี ไอ พี ก็คือ ศูนย์ ศูนย์สองเจ็ดนะครับ ส่วนสองตัวล่างก็จะเป็น หนึ่งห้านะครับ ตัวที่มาเนี่ยนะครับจะเป็น ขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ เจ็ดเนาะ เจ็ดมาที่หลักหน่วยเนาะ หลักหน่วยบนนะครับ ก็เป็นตัวเลข ตัวเดียวเนาะที่ลุงให้ไปแล้วก็มานะครับก็ถือว่า ท่านที่นำไปลุ้นเนาะเป็น ตัววิ่งตัวรูดนี่ก็คงโชคดีกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนหกแปดเนาะหลังจากที่ลุงตันได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงใน ตารางเนาะ ตัวเด่นตัวกลางนะครับงวดนี้เนาะ ลุงตันให้แปดนะครับ เป็น ตัวเด่นตรงกลางนะครับส่วนผลลัพธ์ที่ วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับหรือว่าแถวข้างบนเนาะ วิเคราะห์ได้เก้านะครับแล้วก็มาแถวที่ สองนะครับข้างล่างนี้ก็ได้ห้านะ ต่อไปก็ จะเอาผลลัพธ์ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับเก้า เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแปดเนาะ อ่า ต่อมานะครับห้า ห้าแล้วก็หกเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น สี่นะครับนะก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตารางนะครับ อ่า ทีนี้ก็มาดูชุดเด่นนะครับอ่าชุดเด่น ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับก็จะมี ห้าเนาะ มีห้ามีแปด มีเก้านะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวลุงตันก็จะ พิจารณาตัวเลขในตารางนะครับแล้วก็ จะเอา ตัวเลขที่มีลำดับที่น้อยที่สุดนะครับมา วางเนาะในลำดับแรกเนาะก็จะมี สี่ศูนย์นะครับสี่ศูนย์ สี่แปด สี่เก้านะครับ แล้วก็มาห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้านะครับแล้วก็ หกศูนย์นะครับ หกแปด หกเก้านะครับนี่ก็เป็นชุดสองตัวเนาะที่ วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ใน ตารางเนาะพี่น้องที่เป็นสายวิ่งสายรูดก็เหมือนเดิมนะครับพิจารณาตัวเลขที่ลุงตั่นให้ไปเนาะ ตามสถิติเนี่ยก็ถือว่าเดินดีมาโดยตลอดเนาะ ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะนำไปลุ้นเป็น ตัววิ่งตัวรูดได้เลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้นะครับแต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับ จากสูตรนะครับที่ ได้รับชมไปเนาะในการวิเคราะห์นะครับ ในการวิเคราะห์ หรือว่ารูปแบบในการนำเสนอเนี่ยลุงตั่นก็ยัง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะยังใช้ หลักการนะครับหรือรูปแบบเหมือนกับหลายๆงวดที่ผ่านมาเนาะที่เคยใช้นะครับซึ่งก็ ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์เนี่ยก็ถือว่า ยังเดินดีมาอย่างต่อเนื่องกันอยู่นะครับซึ่งก็ ลุงตั่นก็เลย ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนเนาะหลักการ วิเคราะห์หรือว่าตำแหน่งที่เอามาหาผลบวกนะครับยังใช้ หลักการเดิมอยู่นะครับ ก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ